ไปครับ
อะไร
ฟรีไฟกันเถอะ
คนมีปัญหาไดอ้วน
เอาไป
คนนั้น
สวัสดี
ดีจริงดีนี้ครับผม
ฟรีไฟ
คุณบางคนชอบมีปัญหามามากๆผมกลัวได้ที่ไหนนะครับผมไม่คนนี้มันต้องเคลียร์
ฮัลโหล
อีเดี๋ยวดิ้งดองดิ้งดอง
มา สวัสดี สวีดัสทุกคนด้วยนะ มาละรอละ คนนี้มันเทพเกินให้ตกคิโลอีกเหรอ อ้าวมีคนตกที่คิโลอีกอะ เจ็บแล้วตกมีคนตกคิโลอีก มีคนตกอีโลอีกอะนะทุกคนก็ เข้าอย่างนี้ ป๊ากดเข้าร่วมทีมผลภาพป่ามา
เดี๋ยวแป๊บนึง
สี่แรงมาเลย
ไหนเห็นมี
ผลภาพป่าฮะ ปั๊บ ขอเวลาสักที่ หนึ่ง ขอเวลาสักที่หนึ่งนะครับ
AW ด้วยเนาะ
แป๊บนึงครับ ใครเราชื่ออะไรนะป๊าเอามาดูหน่อย
อะไร
ใครเราชื่ออะไร
เป็นเราเหรอ
เอามาสิ
คามิโอชิตังอะไร BNK อะไรไม่รู้ครับผม
เอามาสิ เอามาดูให้ผมหน่อย
เอา มั่วๆใครครับผม
ว่าแต่งตัวอย่างนี้ ป๊า
อ๋อ มันแน่นอนอยู่แล้ว
โอ้พิมพ์ถูกแล้วเลยแค่ตัวเดียวที่ผมผิดอะ
มันไม่ใช่คนกากนะครับผมบอกแล้วป้าไม่ใช่คนกากว่าแต่งตัวการแต่งตัวเท่เดี๋ยวครับผม เดี๋ยวหักนะบอกไว้ก่อนนะครับผม ถ้าหักป้ายกนี้ให้เลยแล้ว ป้าก็จะเอาอันไร้สาย ใช่ไหมครับผม ลมมาแล้วเย็นๆแล้วหลังบ้านเราเนี่ยหลังร้านเนี่ย
ใส่อะ ความสามารถพิเศษ
25 ไม่ออกเลยนะนี่เอาแต่ตัวใหญ่นะ
ก็ T U N ผมได้ยินคำปลาแล้วเขิมขึ้น ถ้ามีโอกาสผมจะสร้างแคนใหม่ ชื่อมันอันนั้นเกินไปชื่อมันค้นหายากเกิน
เอาง่ายๆดิ กากไก่อย่างเงี้ย แก้ครับผม แก้ชื่อแคนครับผมมันต้องแก้ได้ไหม แก้โดยไม่
ไม่ได้ยกเว้นจะใช้เพชรอะ
มันต้องใช้เพชรเหรอ
แน่นอน
เออ ไปตั้งเอง กากไก่
พอเวลาสักที่
เอาเร็วครับ
เราเปลี่ยนพยางค์บทปิดไป
รอนานหน่อยเร็ว
ก็รอแป๊บเดียว
ใจร้อนใจร้อน
ตูม มาละสว่างขึ้นดี มาเราจะมาจัดอันดับ40ลันเลยนะ
กากไก่
ไม่รู้ว่าเราจะเจอปลาละละละหรือไม่นะ ใช่ไหม B1 ใช่ไหม B1 B1 ตอบหน่อย ฮัลโหล B1 ยินไหม B1 ฮัลโหล
ใช่หรอพี่
ฟัง
ฮะ
จะเรียกป้าว่า B1
อย่ามีชื่อย่อแล้ว
ก็ต้องเรียกแบบนั้น เฮ้ยรำคาญ มันหูฟังอันนี้มันสายระยงระยัง เอาครับท่านเปิดมากระตุกเลยครับเอา <laughs> เปิดมากระตุกเลยครับท่าน
นั่นไง เพื่อนไปนำแล้ว อ้อมอยู่รออะไร
โอ้ลากหัวไม่ขึ้น ไม่ติดหัวเลยแหละ ผมไม่มีปืนยิงรัวเว้ย
หลังหลัง
ปัดไปผมทำไม มีหลังเหรอโอ้ยโอ้ยจะตายแล้วไม่ไหวแล้ว ป้ายืมคุ้มครองผมแป๊บนึงผมปั๊มยาอยู่ขอหนึ่งกล่องเท่านั้นแหละ
สามดิ
บีหนึ่งขอหนึ่งกล่อง มีปืนยิงรัวให้ไหม โอเคมาละพร้อมละมันอยู่ไหนอะ
เอามันแอบ
บีหนึ่งขายของบีหนึ่งขายของ
เอา <laughs> มีหนึ่งขายของเหรอไปก่อนครับ เดี๋ยวอยู่หาของอื่นก่อนครับ ไหนมัน
มันวิ่งจุกเว้ย นี่ไงเจอแล้วตายไปสิ เฮ้ยเคลม มาเคลม ทำได้สองแล้วสองแล้วบีหนึ่งเราได้สองแล้วบีหนึ่ง
อ้าว
ไอ้ว่าหนึ่งลูกพอ
ได้ MP5 แล้วงานนี้ มันจะกินไหมอ่ะ
มีครับ ฮัลโหลลมมัน ไปครับคนไปกันเลยวิเรา น้องด้านขวามือนะผมจะตามป้าไปแล้วกันบีหนึ่งผมจะตามบีหนึ่งไป ใครเคยมาแรงมันตบเนี้ยไม่มีคนดูเลย
ไม่มี
ความจริงมันจะต้องมีสตรีมตอนเย็นแล้ว ป้าไปก่อนเลย ถ้ามันโดดยิงถ้ามันโดดยิง ป้ามีตัวยืนเอ๋อป้ามีตัวยืนเอ๋อ
เดินอยู่ข้างหลังอ่ะ
มีตัวยืนเอ๋อป้า ไปยิงตัวยืนเอ๋อดิ มันมีตัวยืนอย่างเงี้ยเมื่อกี้ ผมเห็นคาตาเลย มันวิ่งหนีแล้วป้าไอตัวยืน
เห็นแล้วเห็นแล้ว บางแล้ว ดูคอนเทนเนอร์ อ้าวไปไหน
มันเราวิ่งทะลุป่ะนี่ เอ้า
มัน warp ไปได้ มัน warp ได้มัน
เอ้า
warp ได้
อีหยังวะ
อย่างว่ามันวาร์ปได้อย่างวะ โอ้ยซื้อนี้ไม่พอ อ๋อเอาเห็ดก่อนแล้วกัน เอาเห็ดกับเกาะก่อนแล้วกันเอาไอวอลไหมครับผม
เราเป็นยังดอกกับป้าเก็บไว้เผื่อใช้ป้าจะใช้เป็นกระดาษใครไปรู้ เดี๋ยวให้ป้าฝึกใช้ไปก่อน อย่าเว้นระเบิดนะป้าชอบปาระเบิดใส่ตัวเองตายอย่าเว้นระเบิดนะ บีหนึ่งชอบปาระเบิดใส่ตัวเองตายบีหนึ่ง
ไอ้วิ่งเฮ้ย เฮ้ย กดวิ่งนะไม่ใช่ลั่น ลั่น ไม่เห็นมันเลย ไปทางไหนอะ
กลัวแล้วมันคงรู้แล้วแหละว่าเรามา
นั่นไง
แตกไปดิ แตกไปดิ เฮ้ย ผมเล่นตอนนี้จบ B1 ถ้าเล่นตอนนี้จบขอเปลี่ยนไอดีนะ โอเคไหม B1
ครับผมครับครับครับ
เราจะมาบักระเบิดกันบักระเบิดป้าบักระเบิด
ครับครับโอเคครับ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 โอเคครับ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 
ไม่ใช่เราวิ่งตรงๆนะมันลากหัวเราเลยนะวิ่งสายๆหน่อย ป้าเราอย่าไปกลัวมันสิเราต้องรูปนี้ป้า เราเล่นผิดวิธีอ่ะ เดี๋ยวไม่ได้ทำอะไรเลยชนะ เรามายืนเต้นกันดีกว่าทุกคนตีตีดีดีตีดีดี ตีตีดีดีตีดีดี ชนะยังไงเดี๋ยวชนะยังไงเดี๋ยวไปแล้ว อู้เกือบโก โอ้โกสาบแล้วเย้โกสาบแล้ว ทำไมวันนี้มันไม่ค่อยมีคนเทพมา <laughs> ก็ดีแล้วแหละใช่ไหมป๊า
ครับผม
เลย ป๊าดูหูผมสิโอ้ยเจ็บ เออเจ็บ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 หู
5-1เองเหรอ 5-1เองกากจัง
เออเมื่อกี้อ่อนให้เมื่อกี้ยังไม่ใช้
ป๋าน่ะหมายถึงป๋าน่ะค่าหนึ่งเอง
รหัสที่ผมเทพที่สุด
รหัสอะไรเทพครับผมแหม
รหัสคาเมลชิปันไง
ไอ้รหัสเทพเลย
เราจะป้ามาเล่น โหระพาป่าป้าผมจะเปลี่ยนรหัสและย้ายรหัสก่อน ผมขอย้ายรหัสก่อน
โอ้โห
ย้ายรหัสแป๊บ
ดวงตามีไฟครับผมเลสตาโอ้โหเท่นี่ชุดนี้เท่เนี่ย
ป๊าป๊าใช้ป๊าป๊าเปลี่ยนรหัสไปโหระพาป่าป๊า
นะ
ป๊าเปลี่ยนรหัสไปโหระพาป่า
ไปจะเล่นอันนี้ให้มันครบก่อนเดี๋ยวก่อน
ไม่
เดี๋ยวไปเล่นอันนี้มันครบก่อนมีกี่ตาแล้ว
ตับ ตับ ตับ
ต่อ
ตกใจหมดเลย
เนี่ยอีก2ตา เล่นลงเล่นเกมตามจำนวนครั้งที่กำหนดเพื่อรับของเนี่ย มัน14แล้วไงเหลือ2เนี่ยใช่ไหม
อันนี้เหรอ
ใช่
ผมไม่ได้
ไม่ได้อ่ะอันนี้มันเล่นอะไรอ่ะ
ผมบ่ได้ ผมไม่ได้คาเมลชีปันผมไม่ได้เลย
เนี่ยมันบอก เหลือ2 4แล้วไม่รู้มันเล่นอะไรก็ไม่รู้หรือว่าเล่นโหมดธรรมดาก็ไม่รู้
ไม่รู้
4v4 น่าจะไม่ได้เปล่า
4v4 ได้แต่ ไอนะเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ
อะไร
เขาเรียกว่าอะไรอ่ะโอ้ยลืม
หรือวันนี้ไม่รู้เอาที่ไหนนะ
ผมก็ลืมชื่อ
เอาอะไรโหระพาปอหรืออะไร
โหระพาป่าป้าไปเล่นรหัสผมก่อน
อะไรอ่ะ
ฝากเล่นรหัสผมก่อนแป๊บนึง
ตายแล้วเลข2บัญชีเลย เลย3บัญชีเลยงงเลย
ก็วันนี้มันไม่กี่วันเดี๋ยวผมก็เล่นกันมาเล่น ตอนนี้ผมจะต้องลงเล่นอันนี้สักหน่อยแล้ว
เองว่า
ลืมเนี่ย ไม่มีคนเดินเลย ก็ stream แป๊บ